การเลือกใช้ท่อในบ้านให้ดีนอกจากจะช่วยป้องกันปัญหาท่อแตกรั่วแล้วยังช่วยประหยัดเงินอีกด้วยนะครับ
จริงเหรอคะเนี่ย
ครับเพียงแค่เลือกชนิดของท่อให้เหมาะกับการใช้งานครับโดยคำนึงถึงคุณสมบัติและก็ความสามารถในการรับแรงดันและก็ความทนทานของท่อแต่ละชนิด
ยังไงเหรอครับ
เริ่มจากระบบประปาน้ำดีซึ่งส่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคไปยังจุดจ่ายในบ้านควรใช้ท่อ พี วี ซี สีฟ้าซึ่งมีคุณสมบัติในการรับแรงดันได้ดีควรใช้ชั้นคุณภาพ แปดจุดห้า หรือ สิบสามจุดห้า เพราะสามารถรับแรงดันได้สูงทำให้ไม่เกิดปัญหาท่อแตกรั่วเมื่อต่อเข้ากับปั๊มน้ำส่วนระบบระบายน้ำทิ้งท่อที่ใช้ก็จะเป็นพวกท่อ พี วี ซี ที่มีขนาดใหญ่กว่าท่อประปาและนิยมใช้ท่อชั้นคุณภาพ ห้า หรือ แปดจุดห้า เนื่องจากเหมาะกับงานระบายน้ำที่ไม่มีแรงดันสูงราคาก็จะประหยัดกว่า
ฮะ
มีท่ออีกแบบนะครับที่รองรับทั้งระบบ
โอ
เอ๊ะ
ประปาทั่ว้ไปและระบบประปาน้ำร้อนนี่ครับท่อ
อือหือ
พี พี อาร์ ผลิตจากเม็ดพลาสติกคุณภาพสูงทั้งแบบ พี เอ็น สิบ ใช้สำหรับระบบประปาทั่วไปและ พี เอ็น ยี่สิบ ใช้สำหรับระบบประปาน้ำร้อน พี เอ็น สิบ ทนแรงดันน้ำได้สูงถึง สิบ บาร์และทนอุณหภูมิสูงสุดที่ หกสิบ องศาและ พี เอ็น ยี่สิบ ใช้ในระบบประปาน้ำร้อนทนแรงดันน้ำได้สูงถึง ยี่สิบ บาร์และทนอุณหภูมิสูงสุดที่ เก้าสิบห้า องศา จึงมั่นใจได้ว่าจะได้น้ำที่สะอาดปลอดภัย
อืม
พระเจา
อายุการใช้งาน้ยืนยาวสามารถใช้แทนท่อทองแดงได้นะครับ
อืม
และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในระบบประปามากขึ้น ทั้งในงานอาคารสูงและที่พักอาศัยทั่วไปเนื่องจากการเชื่อมท่อและข้อต่อ พี พี อาร์ นั้นจะเชื่อมโดยการใช้ความร้อน โดยนำท่อและข้อต่อสวมเข้าในหัวเชื่อมพร้อมๆกัน โดยสวมท่อให้ลึกจนถึงตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ แล้วให้ความร้อนตามตารางเวลาจับให้นิ่งทิ้งไว้จนเย็นตัวก็สามารถนำมาใช้งานได้ทันทีครับ การใช้ความร้อน
อ่าฮะ
ทำให้ท่อและข้อต่อหลอมเป็นเนื้อเดียวกันจึงมั่นใจได้ว่าไม่เกิดปัญหารั่วซึม
มันน่าจะดีมากๆเลยถ้าใช้ท่อ พี พี อาร์ ทั้งหลังแต่คงเกินงบแน่เลย
เลือกใช้ให้เหมาะกับประเภทของงานสิครับอย่างท่อ พี พี อาร์ ใช้เฉพาะประปาน้ำร้อนก็พอครับส่วนที่เป็นระบบประปาทั่วไปก็ใช้ท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับไม่จำเป็นต้องใช้ของที่แพงที่สุดแต่เลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานก็พอแล้วล่ะครับ
อย่างนี้ค่อยไหวหน่อยเลือกให้เหมาะสมกับประเภทของงานใช่ไหมคะ
ครับอย่างปัญหาค่าน้ำแพงกว่าปกติปั๊มน้ำทำงานไม่หยุดส่วนหนึ่งเกิดจากท่อประปาที่ฝังอยู่นอกบ้านในบริเวณที่เป็นดินไม่ใช่พื้นคอนกรีต เมื่อเวลาผ่านไปบ้านหรือดินมักจะเกิดการทรุดตัวทำให้เกิดปัญหาท่อแตกรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างระบบประปาใต้ดินจึงควรเลือกใช้ท่อ พี อี สีน้ำเงินนี่ครับมีความยืดหยุ่นสูงสามารถโค้งงอได้แม้บ้านหรือดินทรุดตัวท่อ พี อี ก็ไม่แตกนะครับและยังเป็นท่อที่สามารถรับแรงดันได้สูงมากสามารถต่อกับปั๊มน้ำที่มีแรงดันสูงๆได้สบายเลยละครับ
มีหน้าล่ะคราวก่อนปิดน้ำทั้งบ้านแล้วมิเตอร์ยังหมุนติ้วติ้วไม่หยุดเลยอ่ะที่แท้ก็รั่วใต้ดินนี้เองต้องจำให้ดีละประปาสีฟ้าน้ำร้อนสีเขียวใต้ดินสีน้ำเงิน
ครับส่วนระบบน้ำในสวนเราจะใช้ท่อ พี วี ซี แล้วต่อด้วยก๊อกน้ำจากนั้นต่อด้วยสายยางและหัวฉีด หรือจะใช้สปริงเกอร์เพื่อช่วยรดน้ำต้นไม้ได้ทั่วถึง รวมถึงช่วยประหยัดแรงก็ได้นะครับที่สำคัญเราควรติดตั้งบอลวาล์วตรงทางเข้าระบบน้ำด้วยนะครับเวลามีปัญหาอะไรเราปิดบอลวาล์วก่อนจะช่วยให้ซ่อมแซมได้ง่ายและยังสามารถใช้น้ำในส่วนอื่นได้นะครับ
อ๋อต้องมีบอลวาเป็นตัวช่วยอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยถ้าไม่เห็นแค่ของถูกศึกษาข้อมูลซะบ้างก็คงจะไม่วุ่นวายอย่างนี้
จริงค่ะ
เฮ้ยเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายจริงๆเลยเรา ต้องฝึกใหม่ซะแล้วใส่ใจศึกษารายละเอียดดูสักนิดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูสักหน่อยบ้านในฝันของผมก็คงเสร็จสมบูรณ์
สู้ต่อไปจูแลนโจ